ที่กำหนดการต่างๆก็มีตัวแทนมาหลายสิบท่านทีเดียวค่ะทุกสังกัดเลย
นี่ครับ เยอะจริงๆนะครับ เรียนเชิญพี่ตาปัญญาด้วยนะครับ เดี๋ยวจะร่วมพูดคุยกันในช่วงนี้ด้วยนะฮะเรียนเชิญเลยนะครับ สวัสดีครับคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีล่วงหน้าเลยนะครับ
เชิญค่ะ
เรียนเชิญนะครับ
เห็นไหมคะมาต่าง
นี่ยังไม่หมดนะครับ
ต่างสังกัดต่างวัยแต่ใจตรงกันทุกคนมีหัวใจเดียวกันเลยนะคะโอ้คุณมัมละคนอีกก็มาดิฉันเป็นแฟนเพลงคุณมัมมากเลยนะคะค่ะพี่หมูดาวใจโอ้น้องๆรุ่นใหม่วัยรุ่นเยาวชนมากันเยอะแยะเลยค่ะเรียนเชิญบนเวที
นะฮะ ปงลางมานะครับสวัสดีครับเดอะสตาร์เรียนเชิญเลยนะครับสอนหน้าเลยนะครับหรือไงฮะทีมงานช่วยจัดสภาพกำลังนิดนึงครับเพราะว่าเยอะจริงๆนี่จะเป็นการสัมภาษณ์ผู้ที่ขึ้นมาบนเวทีครั้งประวัติศาสตร์ของผมเช่นเดียวกันผมไม่เคยสัมภาษณ์ใครที่จะมามาปริมีปริมาณขนาดนี้มาก่อนเลยนะฮะ
มีวงนูโวด้วยนะคะโอ้โห ระบุชื่อกันได้ไม่ครบเลยนะคะหินเหล็กไฟก็มาอันนี้จะพูดในรุ่นที่ดิฉันรู้จักไงคะคุณบ๊อบ
ครับผม ผมรู้จักเอ่อ Impossible นะ
นี่ โอ้รุ่นเดียวกันเลยนะคะ พี่วินัย
เอางั้นผมขอเริ่มสัมภาษณ์ความรู้สึกกันก่อนเลยนะครับอาวินัยครับอยู่ใกล้ผมที่สุดเลยนะ ผมเรียนถามอาวินัยแล้วกันครับว่ารู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มามีส่วนหนึ่ง ในบทเพลงบทเพลงนี้และได้ร่วมเฉลิม ฉลองเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านไปพร้อมๆกันในวาระนี้ครับ
ผมในฐานะที่เป็น เป็นศิลปินที่ ร่วมร้องเพลงถวายพระองค์ท่านในครั้งนี้รู้สึกปลาบปลื้มซึ่งครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับที่ได้ถวายความจงรักภักดีด้วยการร้องเพลงถวายพระองค์ท่านเนื่องใน พิธีมหามงคล นะครับเจ็ด พระชนมายุเจ็ด เจ็ดรอบของพระองค์ท่านวันนี้นะครับซึ่งเพลงนี้จะเป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านว่าพวกเราพสกนิกรทั้งหลายนั้นมีความจงรักภักดีต่อท่านแล้วก็อยาก ให้พระองค์ท่านนั้นมีความสุขว่าพวกเรา มีใจ ทุกๆทุกๆดวงใจถวายแด่พระองค์ท่านอยู่แล้วครับ
ค่ะดิฉัน
นี่ฮะความรู้สึกส่วนหนึ่งเลยนะฮะที่
นะคะทุกคนภูมิใจทั้งนั้นเลยแล้วเพราะว่าถือเป็นโอกาส
แค่เราได้ทำพิธีกรเราก็ภูมิใจแล้วในงานนี้
ภูมิใจแล้วไม่ต้องเอาตังค์มาให้เรานะคะเราไม่อยากได้เลยเลยขอให้ได้มาทำหน้าที่ตรงนี้ทีนี้มาคุยกับดิฉันเป็นแฟนคลับคุณก้องสหรัฐก็มีผลงานภาพยนตร์ล่าสุดแล้ว
ครับ ลัดดาแลนด์แล้วแบบฮะ
รบกวนค่ะขอสนทนากับคุณก้องนะคะ
เชิญพี่ก้องด้านหน้านิดนึงครับอ่า
อยู่ในมิวสิกวิดีโอด้วย
ครับผม
นะคะบรรยากาศการถ่ายทำมิวสิกเป็นยังไงบ้างคะในวันนั้น
ก็วันนั้นมีเพื่อนศิลปินไปเยอะมากเลยนะครับก็รู้สึกว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่แล้วก็รวมศิลปินได้ ทุกค่ายไม่ได้แบ่งค่ายเลยทุกคนทุกทุกแนวไม่ว่าจะเป็น เป็นใครก็ตามก็มาช่วยกันด้วยใจรู้สึกว่า ยินดีและก็ซาบซึ้งที่ได้เห็นภาพของบรรยากาศที่ทุกคนมา ร่วมร่วมแรงใจถวายพระพรให้ในหลวงครับ
นี่ก็คือจากใจคุณก้องนะคะแล้วทางคุณบ๊อบจะสัมภาษณ์ใครต่อคะเชิญ
ครับ คุณแจ๊บอยู่ด้านไหนฮะเป็นตัวแทนนิดนึงครับ
นี่นะคะอยู่ทางด้านขอบคุณค่ะ
จะอ้ออยู่นะ ไปอยู่ซะข้างในสมมติแจ๊บ เชิญเรื่องความรู้สึกของเราณตอนนี้และเดี๋ยวเราจะได้สานต่อบทเพลงบทเพลงนี้ให้กับคนไทยทั้งประเทศด้วยเป็นยังไงบ้างคุณแจ๊บครับ
ก็ด้วยความเป็นศิลปินครับนักร้องด้วยก็คิดว่าเป็นตัวแทนจากคนไทยทั้ง หกสิบ ล้านคนนะครับหรือว่าทุกคนนะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ยินดีมากๆครับก็เป็นตัวแทนจากค่าย
ครับ
Small Room นะครับท่าน The Richman Toy แล้วก็ท่านชูคเลอร์ครับก็ขอบคุณ Workpoint มาที่นี่ด้วยครับ
ครับผมขอบคุณมากครับเอาไปใกล้กันเลยครับรุจครับ
เชิญค่ะคุณรุตค่ะ
ครับผม
ในฐานะที่ไปถ่ายทำมิวสิกมาแล้วด้วยนะฮะวันถ่ายทำเป็นยังไงบ้างมันมันมันแตกต่างจากสิ่งที่เราเคยถ่ายทำมิวสิกวิดีโอมายังไงบ้างครับ
ครับผม แตกต่างมากครับก็ส่วนหนึ่งต้องบอกว่ามีศิลปินดารานะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่เฉพาะคนที่เป็นนักร้องหรือว่าเป็นศิลปินเท่านั้นนะฮะ
ครับ
ยังมีภาพที่เราเห็นนะครับภาพที่เราเห็นก็คือยังมีประสบนิกรชาวไทยนะครับไม่ว่าจะแตกต่างภาษานะครับแตกต่างศาสนานะครับทุกคนมาเพื่อที่จะ ร่วมร้องเพลงนะครับร่วมถ่าย
ครับ
เอ็ม วี ด้วยกันนะครับก็เป็นภาพที่ต้องบอกว่าน่าจดจำนะครับและอยากให้ทุกคนได้ได้มีโอกาสเห็นนะครับภาพเหล่านั้นมากครับผม
ยิ่งใหญ่ อืมนะครับเดี๋ยวจะได้เห็นจากนี้ไปแล้วนะฮะ
แน่นอนนะคะอดใจรอไม่ได้ต้องถามคุณปัญญาพี่ปัญญาเรียนเชิญทางด้านหน้านะคะนี่ถือได้ว่ารับบทหนักเหมือนกันในเรื่องการจัด เอ็ม วีบทเพลงเฉลิมพระเกียรติเป็น
ถ่ายทำโลโล
ก็ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในหลาย
ยังไงบ้างคะ
ๆ ท่าน ซึ่งทุกท่านก็คงจะทราบดีนะฮะก็ พระองค์ท่านมอบให้กับเราและกับประเทศนะฮะมาอย่างยิ่งใหญ่มากๆ อย่างที่บอกว่าตลอดพระชนชีพของท่านเนี่ยท่านมอบให้กับประชาชนคนไทยอย่างอย่างบริสุทธิ์ใจมากๆเลยผมว่านี่คือเรื่องราวของทางกองทัพไทยเนี่ยได้เป็นผู้ที่จุดประกายขึ้นมาแล้วศิลปินดาราข้าราชการพลเรือนต่างๆเนี่ยเราเป็นจุดเริ่มต้นตรงนี้แล้วลองสร้างความจงรักภักดีโดยไม่รู้จบต่างๆเหล่านี้แล้วลองเปล่งเสียงทรงพระเจริญกลับไปที่พระองค์ท่าน ตอบกลับไปที่พระองค์ท่านเหมือนพ่อกับลูกพ่อได้ทำให้กับลูกได้อย่างเต็มที่แล้วนี่คือลูกๆจะบอกกลับไปว่าเราเห็นนะที่พ่อทำเราได้ยินนะที่พ่อพ่อบอกพ่อสอนเราเรามาร่วมกันแสดงความจงรักภักดีเปล่งเสียงถวายพระพรคือพวกเราเนี่ยก็จะเป็นจุดเริ่มต้นนะฮะก็ ก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชีวิตอันแรกเด็กตัวแทนภูเขานะฮะ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะศิลปินต่างๆแต่หลังจากนี้ไปเราก็อยากจะเชิญชวนทุกท่าน
ฮะ
ได้เปล่งเสียงทรงพระเจริญนะฮะสร้างเพลงนี้ให้เป็นเพลงที่ทั่วโลกได้เห็นเข้าไปอีกว่า สิ่งที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงเนี่ยพระราชทานให้กับ ประชาชนประชาชนของท่านเนี่ยได้ยินและพร้อมที่จะเปล่งเสียงกลับไปว่าขอพระองค์นั้นได้ทรงพระเจริญด้วยครับ
นะครับนี่คือเป็นจุดเริ่มต้นนะฮะที่จะ
ขอบคุณพี่ตาค่ะ
สานต่ออีกทั่วประเทศในครั้งนี้น้องรถเมย์อยู่ตรงนี้แล้วนะครับเป็นยังไงบ้างครับที่มามีส่วนหนึ่งแล้วก็ได้ไปถ่ายทำมิวสิกวิดีโอมาแล้วด้วย
จริงๆต้องบอกเลยว่าดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากค่ะ ตลอดระยะเวลาการทำงานในวงการบันเทิงมางานนี้ถือว่าที่สุดของเวลา ทำงานแล้วตื่นเต้นตั้งแต่ก้าวขาเข้าไปตั้งแต่ที่รู้จนทำงานเสร็จจนถึงวันนี้ก็ยังตื่นเต้นอยู่
อืม ได้เห็นหรือยังครับ
รู้สึก ได้เห็นแวบๆค่ะ
แวบๆนะแวบๆ
แค่นั้นก็ตื่นเต้นแล้ววันนี้ได้เห็นคงตื่นเต้นกว่าเดิมแล้วก็รู้สึกตลอดเวลาว่าอยู่ที่ไหนก็ไม่สุขใจเท่าบ้านเราค่ะ
อืมอยู่ในประเทศไทยนี่นะครับเมืองไทยของเราจริงๆนะครับเพราะว่ามีพระองค์คอยที่จะดูแลทุกสุขของพวกเราให้มีแต่ความสุขอย่างยั่งยืนจริงๆนะครับพี่โอครับ
มาต่อกันที่ศิลปินคุณภาพอีกท่านหนึ่งที่พบเห็นกันมาตั้งแต่ดิฉันยังเด็กจนดิฉันอายุมากแล้วดิฉันก็ยังสวยแล้วก็สาวอยู่พี่หมูดาวใจไพรจิตรอยากจะถามถึงว่าเมื่อสักครู่นี้น้องรถเมย์บอกนะคะรู้สึกภูมิใจมีความสุขใจที่เกิดมาในเมืองไทยและสำหรับพี่หมูเองที่ได้ทำงานเพลงเฉลิมพระเกียรติเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านมาหลายต่อหลายโอกาสอยากจะกล่าวอะไรถึงความรู้สึกที่มีต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
ครับ
ในฐานะ ศิลปินนักร้องอาวุโสนะคะอยู่ในวงการมาเกือบห้าสิบปีก็ต้องยอมรับว่าการทำงานเพลงเทิดพระเกียรติครั้งนี้ยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะ ก็มีความภาคภูมิใจนะคะแล้วก็คิดว่าครั้งนี้คงจะหาใครทำได้ยิ่งใหญ่เท่านี้คงไม่มีแล้วค่ะก็ขอให้ประชาชนชาวไทยตั้งใจและให้ความสนใจนะคะอยากให้งานนี้ให้ทุกท่านได้ร้องเพลงกันทั้งประเทศค่ะ
เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระองค์ท่านด้วยกันนะคะเชิญค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับผมอ้าวมาถึงอีกหนึ่งหนุ่มครับนัททิวไผ่งามอยู่อยู่ด้านไหนฮะนัททิว
อยู่อยู่ตรงนี้ครับ
อ่าอยู่ด้านนู้น
ครับ
อ๋อนัททิวอยู่ด้านนี้เดี๋ยวพี่อีทเป็นคนต่อไปครับพี่เอาไมค์ไว้ก่อนนะ
ไปไหนคนปัญญาส่งไปผมไม่รู้จะไปไหน
ตัวตัวจริงอยู่นี่ครับ
น้องนัทเป็นตัวแทนนะฮะเอฟนะครับรู้สึกยังไงบ้างครับที่มาตอนนี้มันไม่ไม่ไม่สังกัดค่ายไหนอะไรยังไงทุกคนมาจากทุกค่ายนี่คือดวงใจที่มาเพื่อมอบแด่พระองค์ท่านจริงๆนะครับเป็นไงบ้างครับ
ครับผม ครับผมก็รู้สึกภูมิใจครับในในอย่างอย่างที่พี่บอกคือเราในเพลงนี้เราไม่ได้แบบแบ่งค่ายเพลงหรือว่าแบ่งค่ายว่าเราเป็นใครมาจากไหนแต่ว่าพวกเราทุกคนคือประชาชนคนไทยทุกคนที่อยากที่จะมอบสิ่งสิ่งนี้ให้กับในหลวงนะครับผมก็รู้สึกภูมิใจมากที่ได้มีส่วนร่วมอยู่ใน เอ็ม วี นี้ด้วยครับผม มากๆครับเพราะว่าเราอยากที่จะทำอะไรให้ท่านมากๆแต่ว่าสิ่งที่เราทำได้มันอาจจะไม่ได้มีมาถึงเราตลอดระยะเวลาอะไรเงี้ยครับก็
โอกาสใช่ไหมฮะ
ใช่อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสที่ทำให้เราได้ทำตรงนี้ก็รู้สึกภูมิใจมากครับ
ครับ ครับผมอ้าวพี่อีทครับแม่จะเป็นน้องนัททิวไผ่งามซะแล้ว
ครับ
สวัสดีครับพี่อีทครับ
สำหรับผมก็ถือว่าเป็นตัวแทนของศิลปินบ้านๆหน่อยแล้วกันครับไม่คิดว่าจะมีโอกาสวันนี้ครับ วันแรกที่ไปไปอัดผมก็ตกใจคือผมยังไม่ได้เนื้อเพลงไม่เคยฟังด้วยคือคือคือกลัวเหมือนกันแต่พอ
ตอนให้ไปถ่าย เอ็ม วี ใช่ไหม
ใช่ครับไปถ่าย เอ็ม วี ไม่ถ่ายเฉยๆเข้าไปอัดเสียงจริงด้วย
อ่า
ก็จะร้องได้เลยพอไปถึงครับเพลงที่ร้องออกมาเป็นประโยคซึ่งเป็นประโยคสั้นๆแต่ว่าในใจมันรู้สึกว่าผมกับลูลูลาล่าเนี่ยรู้สึกว่าร้องได้เร็วแล้วก็รู้สึกมันภูมิใจครับแล้วก็เห็น production ในการห้องห้องห้องเขาเรียกว่าห้องถ่ายทำนะครับ อ่าใหญ่มากครับยิ่งใหญ่คนเยอะมากๆครับ
ที่เวิร์คพอยต์ไหมฮะ
ขับใหญ่มากจัดได้เยี่ยมมากเลยครับ
อ่า
นอกจากไม่แบ่งค่ายแบ่งแล้วยังไม่แบ่งหน้าตาด้วยเพลงนี้แบบ คือทุกส่วนเข้ามาผมว่าเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ครับผมภูมิใจขอบคุณด้วยที่ให้พวกผมมาเป็นส่วนหนึ่งด้วยจริงๆเราเราเป็นตัวแทนของคนอีสานบ้านเฮาละกันครับบ้านๆก็ดีใจครับที่มีส่วนหนึ่งขอบคุณหลายๆครับ
อ่า แต่จริงๆนะเรื่องที่บอกว่าไม่แบ่งไม่อะไรต่างๆเนี่ยเพราะหน้าตาที่บอกไม่แบ่งเนี่ยพี่อีทอยู่ด้านหน้าเลยนะครับเขาไม่ได้แบ่งจริงๆครับ
ครับ คุณปัญญาผลักผมมาครับครับ
เอาละครับ
ค่ะเสียดายอยากจะสนทนาทุกท่านนะคะแต่เราก็เกรงว่าเดี๋ยวจะใช้เวลานานขอเป็นตัวแทนทุกท่านนี้ละกันและในช่วงนี้ค่ะเชื่อว่าเราคงอยากจะชมมิวสิกวิดีโอ
อ่า เป็นตัวแทน นะครับ ครับผม อ่า
เน้นให้ศิลปินเราไปร่วมชมมิวสิกวิดีโอกันทางด้านล่างนะคะในช่วงนี้
อ่ะเรียนเชิญครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะขอเสียงปรบมือให้กับศิลปินทุกสังกัดค่ะที่สละเวลามาในวันนี้
คือทุกท่านที่ขึ้นมาบนเวทีนี้อยู่ในมิวสิกวิดีโอที่นี้หมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลงไปเพื่อเตรียมพร้อมที่จะดู
ใช่ ค่ะ
ผมจริงๆมีโอกาสได้ได้ทำงานที่ Workpoint แล้วก็ได้ดูมิวสิกวิดีโอตัวนี้ก่อนที่จะมาวันนี้แล้วนะฮะ เป็นส่วนเสี้ยวผมเองเป็นส่วนเสี้ยวหนึ่งจริงๆนะเรารู้สึกภาคภูมิใจมากว่านี่แหละเราได้แสดงออก
อ๋อดิฉันเห็นแวบๆใช่แล้วคุณบ๊อบอยู่ในนั้นใช่ค่ะตอนนั้นชมอยู่ที่ทีมงานมาฉายให้ดูที่ไทยบอกว่าค่ะ
แป๊บหนึ่งนะฮะอ่า ใช่ครับผมแค่นิดเดียวนะผมยังรู้สึกว่า มันคือความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งที่เราได้ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เฉลิมพระเกียรติพระองค์ท่านที่ คนไทยทั้งประเทศคงจะรู้สึกเช่นเดียวกัน
เป็นการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและตอบแทนพระองค์ท่านเพียงเสี้ยวหนึ่งและในช่วงนี้ค่ะคุณบ๊อบและก็กราบเรียนผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านว่าคงจะให้
ครับ ใช่ฮะ ครับผม ได้ติดตาม
หน้าจอนี้เป็นเวลาของมิวสิกวิดีโอบทเพลงเฉลิมพระเกียรติครองแผ่นดินโดยธรรมค่ะ
ใช่ครับถ้าพร้อมแล้วเชิญทุกท่านรับชมได้ณบัดนี้ครับ